เดี๋ยว ระเบิดตุ้มๆขนาดนี้
เขาไม่มีทางเลือกหรือเปล่า เออพี่ฟางไม่เคยไปอยู่ท่ามกลางสงครามไง
ระเบิด ตุ้มๆขนาดนี้
อ่า
ผนังหล่นขนาดนี้
ฉากเปิดตัวไปละ
จะให้ blood transfusion เนี่ยเนี่ยเนี่ยพระเอกเขาสักหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยหรือวงการเอ้าเขาสักตามตัว
สักอะไร เอาสักได้เหรอเมืองไทยสักได้ไหม
หมอศัลย์ที่พี่จ๋านี่ผมยาวเท่านี้ผู้ชายหนวดยาวเท่านี้ผมยาวเท่านี้สักเต็มแขนเลยแต่ฝีมือระดับ
ไล่ผมออกสิครับเอาไม่ใช่
ระดับนี้เลยไม่มีใครไล่ออกนะคะเขาฝีมือระดับเทพค่ะ
ไล่ผมออกสิครับ ถ้าใครจะผ่า
รอยสักเต็มตัวเลยศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินเขาเรียกว่า trauma center เนาะไม่ประเทศไทยไม่ได้ไม่ได้มีเยอะด้วยนะ trauma center จะเป็นพวกโรงพยาบาลที่พร้อม
คือมันต่างกับ
มี
อี อาร์
ต่างมาก trauma center คือเลือดต้องพร้อมหมอต้องพร้อมพี่เป็นหมอศัลย์ใช่ไหมหมอศัลย์ทั่วไปอ่ะพี่ก็ดูเคสอุบัติเหตุได้ปกติผ่าตัดได้ปกติแต่ว่าถ้าแบบจะอยู่ตาม trauma center อะไรเงี้ยพี่ต้องไปเรียนเฉพาะทางหมอศัลยกรรมเพื่อการผ่าตัดอุบัติเหตุฉุกเฉินอีกนะเออ ไม่ใช่พระเอกเป็น trauma man เหรอเขาจะเรียกว่า trauma man เป็นหมอศัลยกรรมที่แบบว่าผ่าตัด trauma trauma คืออุบัติเหตุฉุกเฉินนะ
อืม
ตอนเป็น extern ใช่ไหมปีหกใช่ไหมตอนวน อี อาร์ ภาวนาในใจเลยนะอย่า
อย่าได้มี
อย่าได้มีเคสอุบัติเหตุอย่าได้มีเคส trauma เด็ดขาดแล้วฉันเนี่ย คิดในใจนะกูจะไม่มีทางเรียนต่อทางอะไรที่มันจะต้อง
ระทึก
ระทึกขนาดเนี้ยรู้สึกว่า มีเคสแบบนี้มาหัวใจอ่ะพี่อ่ะจะออกจาก
เออ
ออกจากห้องฉุกเฉินไปเลยฉันขอกรี๊ดตายสลบก่อนคนไข้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออคือมันดาว
เอาไปอีท่าไหนก็ไม่รู้ก็เป็นหมอศัลย์ที่ผ่าตัดเคสฉุกเฉินอุบัติเหตุเยอะมากนะเนี่ยแล้ว trauma ที่มันวิ่งกันอย่างนี้จริงๆนะ
อืม
วิ่งแบบ อะไรก็ขวางฉันไม่ได้
ใช่เพราะฉะนั้นเคสที่ด่วนก็คือด่วนจริงๆนะบาง
ด่วนคือด่วนจริงๆ
เออ
อ่าเนี่ยโอ้ นี่ไง เวลามีเคส โดนปึ๊กนี่
ไม่ต้องอันนี้พูดไปเลย
เอาเหรอโอเคฉันจะโดน TikTok แบนไหมโดน มีดแทงมาเธออย่าหาทำเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม บี พี ไม่ขึ้นก็เคสเนี้ยโดนแทงท้องมาแล้วความดันไม่ขึ้น
อย่าหาทำคืออะไร
อย่าหาทำคือเธออย่าหาซีซัวดึงมีดออกนะ
ถ้าอยากถ้าอยากไปเอาออกเหมือนหนังกำลังภายใน
เลือดพุ่งนะรอยดำๆตรงนี้ไหมเขาเรียกว่าตรงนี้เป็น anatomical snuff box เป็นบริเวณที่มีเส้นเลือดใหญ่อ่าแล้วคราวนี้หมอเนี่ยฟังหัวใจแล้วรู้แล้วมันจะมีเสียง pericardial friction rub หรือเสียงที่เรารู้เลยว่ามันมีเลือดอยู่ระหว่างหรือมีน้ำข้างอยู่ระหว่างเยื่อหุ้มหัวใจมันจะไม่มีเสียงปกติแล้วพอเคสแบบนี้
อืม
ถ้าเป็นเลือดนะเธอ มีโอกาสเสียชีวิตสูงมากนะ บางคนก็จะเอาอัลตราซาวด์มาไถดูแล้วก็จะเห็นเลือดเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันแทงอุ้ยเคสเยินมากถ้าฉันเจอเคสนี้ฉันจะกรี๊ด
เอายังไงดี เดี๋ยวฉันต้องเจาะเองนะให้ซีทีสแกนตรวจก่อนดีไหม
มีดก็แทงอยู่ตรงแถว aorta หัวใจก็มีเลือดถ้าเป็นฉันจะ
อืม คนกลัวห้ามดู เป็นลม
ไม่คนคนดูอาจจะไม่รู้เรื่องแต่ถ้าคนที่เป็นหมอฉุกเฉินหรือหมอศัลย์เนี่ยดูแล้วกรี๊ดเลยบอกว่าเวรอะไรเนี่ยฆ่ากูเถอะเวรแบบนี้ นี่เขากำลังจะแทงแล้ว
เออ
อ่ะเขาจะแทงเขาจะดูดเลือดแล้ว หนูใช้ได้ลูก เพนหรือยัง หนูทาน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนสาดไปเลย
โอ้ย
ไอเชี่ย
ถ้าไม่ใช่พระเอกทำไม่ได้นะ
นี่ฉันเพิ่งสอนว่า
ห้ามเอาออก
ห้ามเวลามีเคสมีดแทง ห้ามเอามีดออก
อาวุธออก
พระเอกเดินมา เขาเป็นพระเอก
เออเขาเป็นพระเอกเขาอาจจะรู้ว่ามีดมันมีดมันสั้น
เขาเป็นพระเอก เขาเป็นพระเอกเขาเป็นพระเอกเขาอาจจะรู้ว่ามีดมันสั้น
ใช่
รู้อยู่แล้วว่ามีดมันสั้น ช่วยคนไข้ก่อนพระเอก
ตีดตีด
ครับคุณพยาครับ
เซต โอ อาร์ ด้วยลูก
สติ
เซต โอ อาร์ ด้วย
เปล่าครับ
อ๋อ
อาวุธเลย
เขามีข้อมูลมาแล้ว
เขาเขามีข้อมูลมาแล้วว่า
อืม
ปลายมีดกับ
อื
ฉันเลยคิดว่าแผล
มมีหลักฐานที่เกิดเหตุ
อันนี้ให้คุณพยาบาลหน้าห้องซักให้ก่อนเนาะ
ก็เลยดึงมีด แล้วเป็นยังไงต่อ
เรา
ถึงดึงมีดออกมาเลือดก็ไหลไม่เยอะอย่างที่คิดครับ
อะ
ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าเขาถูกแทงด้วยมีดที่หักแล้วบาดแผลก็เลยค่อนข้างตื้น
แล้วมัน มันมัน มันหักก่อนแล้วค่อยแทงเหรอ
แสดงว่ามันหักก่อนแล้วค่อยแทงอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นแปลว่าอะไร
อืม
รีบช่วยผ่าตัดเสร็จแล้วถึงได้มางานสายไง เพราะฉะนั้นผมถึงขอโทษไม่ได้
อ่ะ เหมือนเมื่อกี้ไงที่เขาผ่าเนี่ยมันต้องใช้เวลาเร็วนะ
เพราะเหตุนี้
ไม่เกิน
ผมถึงจะยุบแผนกนี้ครับ
รวมเย็บปิดนู่นเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าแบบมันเวลามากเลยเวลาเคสที่แบบเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับ
เข้าใจผิดแบบนี้ไม่ได้นะครับท่าน
หัวใจอะ
นี่อาจารย์พัก จะมีหรือไม่ผมก็จะยุบแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน แล้วก็อัปเกรดขึ้นมาใหม่ ให้ที่นี่เปิด เป็นศูนย์
เสร็จแล้วมันไม่ประกบเองง่ายๆนะเธอ เราก็ต้องใช้ลวด
อ๋อมันถึงไม่งั้นมันไม่อยู่
อ่ายังไม่อยู่
แบบนี้ไม่เสร็จเร็วขนาดนี้นะ
อืม โอ้ยเคยทำเคสนี้เลยฉัน
คุณ อะไรครับ
เป็นมือ
นึกถึงฉันนึก
หมายถึงว่าเป็นมือหนึ่ง
ภาพฉัน flashback ใช่
ไหนๆก็สูง
จะมีหมอที่แบบเขาเรียกว่า
แต่ต้องไปที่ไกลมาก
ที่เขาไปเขาเขาไปต่อเฉพาะทางอีกอีกอีกประเภทหนึ่งด้วยนะป้าอ่าที่
อ๋อเหมือนอยู่เครื่องบิน
อ่า ที่หมอเขาจะแบบว่า ขึ้นเครื่องบินนั่งฮออะไรอย่างเงี้ย ไปไปไปเคสไปดูเคสไปช่วยเหลือเคสที่มันฉุกเฉินจริงๆนะเขาเรียกว่า
ใกล้ไปกว่านี้ไม่ได้
แผนกอะไร
เออจำไม่ได้แต่ว่าช่วงช่วงโควิดเนี้ย
จำไม่ได้เห็นเพื่อน ช่วงโควิดอะดังใช้ใช้อ่าดูดูซูมซูมมาขนาดนี้ละ
ใช้บ่อย ดิฉันดูหนังแฟนตาซีเหรอ
วัด อู้พระเอกนอกจากจะเป็น trauma man แล้วพระเอกของฉันอย่าบอกนะว่า
ป้องกันภัยฉุกเฉินแห่งชาติเลยนะ
เลิศ
เฮ้ยมันไม่ได้หรือเป้ล่า
ว่าแล ว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
วู้ ฉันชอบเรื่องนี้มากเลย
มีพระเอกคนเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งเรื่อง
แบบขับเฮลิคอปเตอร์แบบ ไม่มีหูฟงหูฟังไม่ไม่ฟังเสียงวิทยุใดๆทั้งสิ้นด้วย เลิศ
ขับไม่ได้ก็คือทัศนวิสัยไม่ได้ปะต่อให้จะเปลี่ยนคนขับมันก็ไม่ควรปะ
เขาเทพ
เพราะมันไม่ได้
แต่พี่พี่มีเพื่อนที่เป็นหมอแล้วก็ไปเรียนเป็นนักบินด้วยนะคือจะทำทุกอย่างบนโลกที่มี
อืมเก่งแล้วเก่งอีกเก่งแล้วเก่งอีก
เก่ง เก่งแล้วเก่งอีกเก่งแล้วเก่งหมอไทยก็มีนะเธอ
มีคนแบบนี้
มันสร้างจากเรื่องจริงนะฉันว่าฉันเชื่อเขาสร้างจากเรื่องจริงมีหมอในประเทศไทยที่เป็นนักบินด้วย
อืม ก็คือไม่สนอะไร น่าจะช็อกก่อนคนไข้นะหมอ
เลิศเลิศเลย หวัด
รีบมานะไม่เอาผมทำไม่ได้จริงๆอ่ะเนี่ยผมอยู่ในหอแล้วนะจริงๆจริงๆจริงๆนะไม่เอาผมไม่เอา
แล้วมันก็ควรไม่ใช่หมอคนนี้แต่แรก
เออพี่ก็กลัวความสูงแล้วพี่ทำไม่ได้พี่ทำไม่ได้
เออ คือมันคือมันจะไม่ได้กรีดร้องแบบนี้ได้แต่ใจมันจะหายแบบวูบไปเลยอ่ะ โอ้ โห
ตัดจบปะ เดี๋ยวมาดูใหม่
เวอร์มากจี
เดี๋ยวมาดูใหม่ไปทำเคสก่อน
โดนเส้นมาก
แต่ฉันว่าเขาสร้างจากเรื่องจริงอิงประเทศไทยเล็กน้อย